สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Game Moonlight Sculptor แล้ววันนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการเล่นยังไงให้ได้เลเวลหนึ่งร้อยนะครับผม อย่างแรกเลย คือการเปิดโหมด พี วี พี ซึ่งการเปิดโหมด พี วี พี นี้เราต้องเข้าไปที่ Setting เราไปที่ Auto Play แล้วก็เลือก Priority Attack Other Character ขึ้นอย่างแรก เพราะว่าโหมดนี้เราสามารถฆ่าผู้เล่นคนอื่นที่เปิดโหมดนี้เหมือนกับเราได้ และการที่เราตั้ง Priority ของการฆ่าคนอื่นเป็นอย่างแรกก็คือเพื่อการป้องกันตัวเองไม่ให้คนอื่นมาฆ่าเรา ข้อดีของ พี วี พี นั่นก็คือเราสามารถได้รับ Combat เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นมากกว่าการที่เราไม่ได้เปิดนะครับผม ต่อมาเลยเราก็จะพูดถึงเรื่อง skill นะครับผม skill Game นี้เราจะ drop มาจาก monster ที่เราฆ่า และนอกเหนือจากนั้นเราสามารถซื้อที่ร้านค้า แต่เป็นการเติมนะครับ อ่านี่ครับผม พี วี พี ผมก็เพิ่งฆ่าคนคนหนึ่งไปนะครับ การที่เราตายเพราะว่าโดนฆ่าเราจะไม่เสียค่าประสบการณ์ และผู้เล่นอีกฝ่ายก็จะไม่เสีย แต่ว่าถ้าเราตายจากการโดนพวก monster ฆ่า เราจะเสียค่าประสบการณ์อยู่ที่จุดจุดหนึ่งนะครับผม อย่างเช่นลด ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยถ้าเกิดเราโดน monster ฆ่าเราสามารถไปที่เมืองหลักนะครับ ไปหาคนนี้เลย แล้วก็กดที่ Restore เอ็กซ์ พี เราสามารถได้รับค่า เอ็กซ์ พี ที่โดนฆ่ากลับมาได้ครับ โอเค มาต่อกันที่ skill หลังจากที่เราอัพ skill จนถึงเลเวลสิบ มันจะต้องการใช้ Essence ในการอัพเลเวล skill ซึ่งเราสามารถซื้อได้ที่ร้านค้า ใช้จำนวน ห้า อัน หรือว่าเราสามารถลง dungeon รายวัน แต่ละวันจะได้รับของไม่เหมือนกัน อย่างวันนี้สามารถได้รับ Essence ทั้งหมด หก อัน ซึ่งสามารถนำเอาไปอัพ skill ได้ พูดถึงเรื่องอุปกรณ์นะครับ เราสามารถนำไปใช้ได้ สาม แบบ ก็คือการ Specialize คือการนำอุปกรณ์มาหลอมเพื่อที่จะสามารถทำให้ Level Up แล้วก็ได้ค่า Stat ที่เพิ่มขึ้น หรือว่าเราจะเอาไป Dismantle เพื่อที่จะได้เศษมันมาเอาไว้ทำของ หรือว่าฝากในสมุด แล้วก็ขายให้ เอ็น พี ซี ซึ่งแต่ละชิ้นสามารถได้รับเงินเยอะเหมือนกันนะครับผม ตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพันเลย อุปกรณ์ม่วง สามารถ drop จาก monster ที่อยู่เลเวลสูงๆ หรือว่าทำ quest ก็จะได้รับมาเหมือนกัน แล้วก็เรื่องการทำ quest จะมี quest หลักๆที่โผล่ขึ้นมาทางด้านขวามือของจอ หรือว่าเราสามารถไปดูที่ quest ได้ พอเราทำเสร็จเราก็จะได้รับ เอ็กซ์ พี จำนวนมากจาก quest ซึ่งถือว่าได้มากกว่าการที่เราปล่อยบอทแล้วให้มันฆ่า monster ทิ้งไว้เรื่อยๆนะครับ อย่างต่อไปนั่นก็คือการลง dungeon ตัว dungeon นี้ นอกเหนือจากการที่เราเคลียร์ด่านแล้วเราจะได้รับของทั่วไป เรามีเวลาทั้งหมด หกสิบ นาทีในการเคลียร์ ซึ่ง monster ใน dungeon จะให้ค่า เอ็กซ์ พี มากกว่า monster ปกติ ซึ่งผมแนะนำให้ใช้เวลาให้คุ้มก็คือ สี่สิบ นาทีเป็นอย่างต่ำในการตี monster เพื่อที่จะเก็บเวล เราสามารถปล่อยบอททิ้งไว้ แล้วกดที่โหมด Power แล้วก็เราสามารถไปทำอย่างอื่นได้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับ วิธีเล่นยังไงให้ได้เลเวลหนึ่งร้อย ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนจากคลิปใหม่ๆของผม ถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรืออะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลย เดี๋ยวผมจะมาตอบ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับผม